ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าในสัปดาห์ที่ทั้งเสาร์และศุกร์เล็งไปที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ส่วนดาวพุธและดาวอาทิตย์นะครับก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเรือนอริ ชาวกรกฎคงจะต้องมีวินัยในเรื่องของการบริหารในเรื่องของรายรับรายจ่ายสักนิดหนึ่ง นะครับ แต่อย่างไรก็ดีผมก็เชื่อว่าคุณจะยังมีเงินมีทองใช้ตลอด นะครับเหตุผลเพราะว่าดาวนะครับยังเอื้อให้มีเงินมีทองเข้ามาตลอดสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สิ่งละอันพละน้อยนะครับสำหรับการโคจรของดวงดาวตรงนี้ดาวอาทิตย์เองเนี่ยไปอยู่ในเรือนอริ ไปอยู่กับดาวพุธซึ่งได้ตำแหน่งเป็นประระวังเรื่องเดือดร้อนจากเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงญาตินำเรื่องเดือดร้อนมาให้ฉะนั้นถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ก็ตามให้คิดไว้ก่อนเลยว่าถ้าช่วยไปแล้วเดี๋ยวความยุ่งยากจะตามมานะครับถ้าจะต้องตัดใจเขาเรียกว่าช่วยหรือให้เนี่ย นะครับก็ต้องคิดดูให้ดีนะครับว่าจะไม่จะไม่นำความจุกจิกใจมาให้ภายหลังอันนี้ก็เตือนชาวกรกฎกันตรงๆเหมือนกับจะต้องจุกจิกวุ่นวายวุ่นวือเกี่ยวกับเรื่องญาติหรือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สัปดาห์หน้าวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่อารมณ์หงุดหงิดไม่ค่อยแฮปปี้นักนะครับวันพุธพฤหัสศุกร์อ่าสบายใจขึ้นเสาร์อาทิตย์ มีโอกาสจะได้เดินทางช่วงสั้นๆอาจจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดใกล้ๆหรืออะไรก็ตามก็ว่ากันไปนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั้นทั้งดาวศุกร์และเสาร์ต่างก็เล็งไปยังลัคนาราศีกรกฎ อาจจะมีเรื่องให้หึงหวงเรื่องให้ต้อง เอ่อ ผมจะบอกว่ายังไงอาจจะบอกว่าต้องลุ้นทั้งดีใจทั้งหงุดหงิดเข้ามาในคราวเดียวกัน เช่นมีแฟนมีคนรักอยู่เราก็รักอ่าเจอกันก็แฮปปี้พอแม่งห่างๆกันไปจะด้วยภารกิจหน้าที่การงานก็เสือกจะเกิดเป็นปัญหามีความหึงหวงมีความระแวงขึ้นมา นี่คือการยกตัวอย่างที่ตรงประเด็นที่สุดหรือชาวกรกฎอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตเขาคนนั้นเป็นคนดีเราก็ถูกใจแต่มันก็มีความระแวงอยู่นิดๆเช่นเฮ้ยไอคนนี้มันมีเจ้าของอยู่หรือเปล่าวะเฮ้ยไอคนนี้มันเป็นยังไงวะเฮ้ยระหว่างมันคบเราอยู่คุยกับเรามันคุยกับใครอีกหรือเปล่าวะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะเจอแบบนี้ นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบสาม ธันวาเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคม อธิบายความมาถึงตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกเพิ่มเติมกับชาวกรกฎอีกสักนิดหนึ่ง นะครับ ดาวพุธไปเป็นประพุธเกี่ยวเรื่องการสื่อสารเกี่ยวเรื่องคำพูดพยายามพูดจาอะไรถนอมน้ำใจคนใกล้ตัวคนรอบข้างไว้สักนิดหนึ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดเขาคนนั้นเป็นคู่ครองของคุณ นะซินแสหมิงก็ขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี